สวัสดีครับ หมอแบงค์นะครับ จาก Sutthisak Clinic หมอชื่อนายแพทย์สุทธิศักดิ์วงศรีวัฒนกุล เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านหูคอจมูก และก็เชี่ยวชาญเรื่องของศัลยกรรมจมูกนะครับ ให้บริการที่ Sutthisak Clinic วันนี้มีคำถามจากทางบ้านนะครับ มาถามหมอว่าอะไรที่เราจะต้องเตรียมไปให้หมอบ้างก่อนที่ทำศัลยกรรมจมูกนะครับ วันนี้หมอสรุปมาให้ง่ายๆนะครับ ทั้งหมด เจ็ด ข้อด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับ ประวัติสุขภาพประจำตัวนะครับ ไม่ว่าจะโรคประจำตัวหรือประวัติแพ้ยานะเป็นสิ่งสำคัญมากเลย เราต้องเตรียมข้อมูลตัวนี้ไว้ให้กับแพทย์นะครับ ข้อสองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของยาที่เราใช้เป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาที่ใช้ในการรักษาโรคประจำตัว เช่นยาต้านเกล็ดเลือดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยแนะนำให้หยุดยาก่อนประมาณ เจ็ด วัน ในส่วนที่สองก็คือยาเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริมบำรุงผิวพรรณ บางคนกินพวกคอลลาเจนน้ำมันตับปลานะ หรือพวกวิตามินซี บาง paper หรืองานวิจัยครับจะมีผลต่อเรื่องของการแข็งตัวของเลือดครับทำให้มีอาการช้ำบวมแล้วก็เลือดหยุดยากมากขึ้นข้อสามนะครับก็คือความคาดหวังรูปทรงของจมูก ซึ่งข้อนี้สำคัญมากๆ ในเมื่อเราอยากจะทำจมูกครับเราก็ต้องดูนะครับตัวอย่างรูปที่เราอยากได้ทรงจมูกที่เราชื่นชอบครับแล้วก็เอาให้คุณหมอดูนะว่าจมูกของเราสามารถทำเป็นรูปทรงประมาณนี้ได้ไหมนะเพื่อให้คุณหมอวิเคราะห์โครงสร้างจมูกเดิมนะครับแล้วก็หัตถการที่ทำรวมถึงเรื่องของการเลือกซิลิโคนที่เหมาะสมกับจมูกที่เราต้องการด้วยครับ ข้อที่สี่นะครับประวัติในเรื่องของการสูบบุหรี่แล้วก็การดื่มแอลกอฮอล์คนที่มีปัญหาเรื่องของการสูบบุหรี่แล้วก็การดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะมีผลต่อการหายของแผล แล้วทำให้แผลเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการไหลเวียนของเลือดทำให้เลือดออกง่ายแล้วก็หยุดยากนะครับดังนั้นเนี่ยใครก็ตามนะครับที่มีปัญหาเรื่องของการสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์หลีกเลี่ยงนะครับก่อนทำศัลยกรรมประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ครับข้อห้านะครับการตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องบอกแพทย์ด้วย เพราะว่าถ้ายังมีการตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรหมอแนะนำนะครับให้เลื่อนการผ่าตัดไปก่อนเนาะเพราะว่าการผ่าตัดเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องมีการใช้ยาปฏิชีวนะยาลดการอักเสบหรือยาแก้ปวดที่มีผลต่อการตั้งครรภ์หรือว่ามีผลต่อการให้นมบุตรเพื่อความปลอดภัยของลูกนะครับหลีกเลี่ยงไปก่อนครับข้อที่หกแล้วนะครับก็คือเรื่องของกิจกรรมที่เราต้องทำหลังจากการทำศัลยกรรมเนาะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีกิจกรรมที่ต้องทำหลังทำศัลยกรรมเช่นออกกำลังกายอย่างหนักวิ่งมาราธอนไปเที่ยวทะเลเล่นน้ำว่ายน้ำดำน้ำแนะนำให้หลีกเลี่ยงก่อนนะครับเพราะว่ามีอาจจะมีผลต่อเรื่องของการติดเชื้อและก็การหายของแผลนะสำหรับข้อที่เจ็ดนะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอาการน่าสงสัยเช่นประวัติเรื่องไข้ไอเจ็บคอน้ำมูกพวกนี้ให้หลีกเลี่ยงการทำศัลยกรรมไปก่อนนะเพราะว่าอาจจะมีผลต่อเรื่องของการหายของแผลนะเพื่อการศัลยกรรมที่สวยงามนะครับแล้วก็ได้ผลดั่งใจนะครับและปลอดภัยสำหรับใครที่สนใจเรื่องของการทำศัลยกรรมเสริมจมูกอย่างปลอดภัยกับหมอเฉพาะทางสามารถสอบถามมาได้ทุกช่องทางหมอยินดีให้คำตอบแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมเจ็ดข้อที่สำคัญที่ต้องบอกแพทย์ก่อนทำศัลยกรรมนะครับรับรองว่าคุณจะได้จมูกสวยและก็ปลอดภัยแน่นอนครับ